สวัสดีค่ะ ป้าแหม่มก็จะมาเล่าถึง วันนี้นะคะ กลับมาถึงบันบรีก็นั่งแท็กซี่มา มาบ้านเอากระเป๋าลงสองใบ แล้วก็หยิบ กระเป๋าซื้อของกระเป๋าช้อปปิ้งไป ไปต่อที่ ที่ห้างอะเพื่อซื้อของเนาะไม่อยู่นานอะไรๆเราก็ทิ้งหมด แล้วก็ กลับมาก็ต้องซื้อใหม่จะได้กินนะคะ อ่าอันนี้ ก็เดี๋ยวเปิดม่านหน่อยที่ ยังเมื่อกี้ดูข้างหน้าคร่าวๆค่ะ ก็มีหญ้าขึ้นรกๆหน่อยนึง อ่า กล้วยไม้ก็ยังอยู่ กล้วยไม้เล็กก็ยังอยู่ดี โอเค โอเคนะคะ ได้รดน้ำรดท่า อุ้ย ตรงนี้ลั่น พื้นลั่น นี่รูปพ่อแม่ แฟน นี่ค่ะ นี่ข้างนอกมองไป โอ้ต้นนั้น น่าจะเดทแล้วมั้งเนี่ย อ่า นี่ค่ะ ก็ สิ่งแรกที่ทำก็คือไปซื้อของ ของกินใช่ไหมคะ นี่ผ้าตากไว้ตั้งแต่ไป ก็แห้งอะนะ ตากข้างในให้ นี่เก้าอี้เขาจะมีหมอน support หลายใบเลยเนี่ย ติดมันจะติดกาว เนี่ย แล้วแต่จะเอาให้ สูงต่ำยังไง มีสามใบ ไม่กล้าไม่กล้าชั่งน้ำหนักเลย นี่ ทุกอย่างอยู่ดี เดี๋ยว โต๊ะนี่ปกติอยู่ตรงนี้ก็เลื่อนเข้าไป เพราะว่าเผื่อเขาจะขนอะไรเข้ามา นี่รถ รถช้อปปิ้งก็ถอดเป็นชิ้นๆอยู่นี่ค่ะ ก็ไปดูหลังบ้านแป๊บหนึ่ง นี่ลืมเอาไป แท็บเล็ต โอ้มีมะนาว <laughs> มะนาวได้สองลูก <laughs> คุ้มค่าน้ำไหมนี่ มะเขือเทศ เดี๋ยวถกออกแล้ว บางอันมันก็ยังไม่ โอ้ย พริก ตายละ ตายละ พริก ดูพริกสิคะเนี่ย แห้งพอดีเลย เจ้าของมาถึงพอดีเลย ดูใบเหี่ยวแล้ว เพื่อนบ้านน่าจะไม่สบาย เพราะว่าขนาดหัวก๊อกหลุดเขายังไม่ได้ทำให้เลย ถ้าเขาอยู่เขา ถ้าเขาดีเขาจะทำให้หมดอะค่ะ ว้าว นี่เด็ด ตายแล้วคะ ตายเหรอคะ อ๋อ นี่ไม่ชอบน้ำเหรอ ตายเลยอะ อืม ไม่เป็นไรหรอก เราไป กลับมามันตายเราก็ต้องยอมรับ ยังดีที่เหลือมั่ง <laughs> เขือเทศ นี่ค่ะ ก็ค่อนข้างดี ค่อนข้างเหลือ มีหญ้าบ้างอะไรบ้าง ไม่เป็นไร โอ้ ได้มะนาวสองลูก สุดยอด มีลูกตั้งเยอะ โตสองลูก ไปดูแอปเปิลแดง แอปเปิลเขียวไม่มีเหลือเลย ไม่มีสักลูกเลยดูดิ ทำไมเนี่ย แอปเปิลแดงมีนี่ค่ะ ดู ห่ออย่างนี้ยังเจาะเลยนะเนี่ย ดู อืม เจาะ มีสองลูก ถ้าแบบนี้ไม่ได้เจาะ เพราะว่ามันถี่ไง ก็เลยรอดแค่นี้ อืม ปีนี้ไม่ดี ปีนี้ไม่ดีค่ะ อันนี้ลูกนี้รอด ลูกนี้ไม่ ทุกลูกเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ เจาะ นี่มันก็ไม่ชอบแดดนะเนี่ย เอ้ย ไม่ชอบ ไม่ชอบน้ำ ไม่ชอบแดดแบบนี้ อยู่ร่มๆ เดี๋ยวเอากลับไปไว้ที่เดิม เอามาตรงนี้เพื่อให้เขารดน้ำง่ายไง อันนี้ก็ตายแล้ว ใช่ไหม กระบองเพชรน้ำเยอะเกินไปก็ตายนะ เนี่ย น้ำน้ำแดดแดดตายหมด เดี๋ยวต้องเอาทิ้ง อันนี้คืออะไร อ๋อ ต้นนี้ อันนี้ก็ดอก ก็โอเคนะคะเนี่ย อะโวคาโดดูสิ ใบเป็นอย่างนี้หมดเลย แต่ก็งอกใบใหม่มา โอเคอยู่ มะละกอ มะละกอรอด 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 สองต้นรอด โอเค เดี๋ยวทำนุบำรุง แยกกระถาง ถือว่าดีค่ะ ไม่มีอะไรเสียหาย พวกนี้มันเยอะมาก เสียหายก็ไม่เป็นไร <laughs> อันนี้มีดอกด้วยเหรอเนี่ย โอ้ โอ้ ปีนี้แอปเปิลไม่ได้เลย แอปเปิลแอปเปิลเขียวไม่ได้เลย ปีที่แล้วเยอะมาก กินไม่หมดเลยอ่ะ เดี๋ยวต้องทำใหม่ พรวนดินใส่ปุ๋ยซะหน่อย ไม่เคยให้ปุ๋ยเลย นี่หน้าฝนก็จะยาวอย่างนี้ค่ะ เขาก็ไม่มาตัดเลยอะ หน้าแล้งก็แล้งเป็นฝุ่น อ่า เดี๋ยวจะโทรบอกเขาว่ามาแล้วนะ อันนี้อยู่ตรงโน้นนี่ ปลิวมา อ่า มะม่วง โอ้ มะม่วงออกลูก มะม่วงออกลูก กิ่งย้อยเลย นี่ค่ะ อันนี้ก็จะรกหน่อย อันนี้ต้นมัน ต้นมันออกดอกเลยอ่ะ นี่ค่ะ ก่อนจะไปก็เก็บของมานี่สะระแหน่ สะระแหน่งามแต่งามว่า อันนี้ต้นน่ะลีลาวดี อันนี้ไม่รู้ว่าส้มหรืออะไร เอ็นไปบ้านเขาเดี๋ยวต้องหมุน เดี๋ยวจะหมุนกระถางให้กลับมาด้านนี้ วางหมุนไม่ได้กระถางแตก ต้องเปลี่ยนใหม่เลย เอาเนี่ยต้นอะไรตายไปหนึ่งต้น มันไม่ตายแต่ว่ามันโทรมละทิ้งไปเลย เนี่ยค่ะ โอเคอยู่นะ ทุกสิ่งทุกอย่าง เหลือซากบ้างก็โอเคแล้ว นะคะนี่ป้าก็ไป ชงกาแฟทำก๋วยเตี๋ยวกินหน่อยนึง ก๋วยเตี๋ยวก็ สำเร็จรูปค่ะ โอ้โห พริกแดงหมดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเอาน้ำมาลดพริก โอ้ ต้นนี้ ต้นนี้งามแต่ งามเลย กะเพราเอโหระพา เดี๋ยวค่อยมาเด็ดไปใส่ ทำแกงเด็ดดอกมันก่อนเนาะ จะได้ไม่ตาย อืม เดี๋ยวค่อยมาเด็ดลึกๆกว่านี้ โอ้โหกะเพรารอด กะเพรารอดไม่น่าเชื่อเลย รอด แต่ใบเล็กนิดเดียวค่ะ กะเพรารอด มามาชงกาแฟก่อนนะคะ ชงกาแฟแล้วก็จะทำก๋วยเตี๋ยว โอเคค่ะ ชมบ้านแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวป้าแหม่มจะทำอาหาร ขอบคุณที่รับชมค่ะ